สี่จัดอันดับนักเตะที่วิ่งเร็วที่สุดในพรีเมียร์ลีกและคุณคิดว่าใครคืออันดับหนึ่งคอมเมนต์กันมาสิครับ แต่เดี๋ยวก่อนอย่าลืมกดติดตามพี่เต๋าหัวใจปีศาจแดงกดไลค์กดหัวใจกดบันทึกในการโปรดและกดติดตามมาเยอะๆเด้อเริ่มที่คนแรกเลย อันดับที่สี่เออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์และความเร็วของจอมมันบูนี่อยู่ที่ สามสิบหกจุดสองสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วโคตรๆอันดับที่สามดาร์วิน นูนเยสคนนี้เร็วกว่าฮาแลนด์ความเร็วอยู่ที่ สามสิบหกจุดห้าสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงคนนี้โคตรเร็วเลยว่ะ <laughs> อันดับที่สองแอนโทนีกอร์ดอนความเร็วที่ สามสิบหกจุดหกหนึ่ง กิโลเมตรหนึ่งชั่วโมงคนนี้โอ้โหเร็วสุดๆไปเลยไม่น่าเชื่อว่าแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยจะเร็วกว่าเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์อีกซะด้วยและอันดับที่หนึ่งก็คือมิโคโลมูริกจากเชลซีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหกจุดหกสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงคนนี้เร็วที่สุดแล้ว <laughs> และมีคนที่เร็วกว่ามูริกอีกก็คือคิเรนเอ็มบัปเป้นั่นเองถ้าย้ายมาพรีเมียร์ลีกก็ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหกจุดศูนย์ศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแหม